พ่อขึ้นมาได้มันสิโง่มากกัดเมื่อ
เอา ขั้นตีงูมันโง่กัดเป็นหยังคือบ่ตีดำมี่ไป
มันคนละงู มึงเป็นหยัง
โอ้ยหมดกัดเจ้าค่ะ
กัดใส
รัก
เฮ้ย บุญเอ้ย
ฮะ
เจอเป้าหมายของเราแล้วเฮ้ย มองไปนั่งอยู่ใต้ห่มโพหงนั่น หากจำบ่ผิดแล้วจะต้องเป็นสนมเอกอนงนาถอย่างแน่นอนเว้ย
หรือว่าสั้นก็ต้องเป็นนกกระย่างขาวเฮ้ย
เอาละมิฉะนั้นแล้วพวกเจ้าพากันไปหลบหลบซ่อนซ่อนอยู่ตามพุ่มไม้แถวนี้เด้อห้ามพากันไปไกลเราสิเข้าไปเจรจาก่อนเกิดยังขึ้นมันสิเอินกันท่าน ต้อง อยู่แบบใกล้ชิดห้ามหนีไปไกลเข้าใจบ่
เข้าใจแล้ว
อีวึง
ฮะ
อีวึง
ฮะ
อีวึง
ฮะ
มึงเห็ดหยัง
กูใกล้ชิด คนมันชิดลุดลุดลุดนานกูว่าลุดแล้ว
ใกล้มันก็บอกใกล้ปานนี้ฮ่ามันก็เหม็นขี้เขียวกันตายทั้งตัว
เหม็นขี้แขวไรกูบ่มีแขวจักเล่ม
ตั้ม มา เอามันไปเสวนาดู
ตั้ม ข่มขืนกูเนี่ย เอาตีเล็กหน่อยเป็นเป้าตีผู้เฒ่าได้บุญได้ มา เอา ตื่นเหมือน จะไปตีว่าจะไปตีกัน